ว้าว กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมโตพาส สำหรับวันนี้นะทุกคนก็อยากจะบอกว่าเป็นวันที่เราแบบอยู่บ้านเหงาๆอยากโดนเหล่ากับบานนะครับ วันนี้ทุกคนเราเหงามากเลยเราก็เลยจะมาเล่นแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่ยอดนิยมมากๆเนี่ยแล้วผมก็เล่นแอปพลิเคชันนี้ด้วยนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการสปอนเซอร์ใดๆเกี่ยวกับในคลิปนี้ด้วยนะครับบอกเลยว่าวันนี้เราจะมาส่องสาวแล้วกันนะครับแต่ว่าเราเนี่ยไม่อยากจะมีปัญหานะทุกคนเพราะว่าถ้าเราส่องสาวอื่นเนี่ยมันก็จะแบบหัวอาจจะหลุดจากบ่าได้นั่นเองทุกคนก็น่าจะรู้แล้วผมจะไปส่องใครนะเพราะว่าผมเลื่อน TikTok ไปปุ๊บปุ๊บมีแต่คนแท็กแบบในคอมเมนต์มาเยอะมากแบบแท็กแท็กผมก็ดูว่ามันคลิปอะไรอ๋อ คลิปสมายนั่นเองวันนี้เราก็เลยจะไปส่องนะครับเออแล้วก็ไปดูแล้วกันนะครับว่าผมจะมีปฏิกิริยาไงเพราะว่าเมื่อคืนอ่ะผมพยายามจะไม่ดูนะทุกคนเพราะว่าจะมาเก็บ reaction ให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าเวลาผมได้ไปดูคลิปที่สมายเต้น ลง TikTok เนี่ยแล้วความรู้สึกแรกมันจะเป็นยังไงนะก่อนชมคลิปนี้นะใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe และก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราไปดูในแอป TikTok กันเลยดีกว่านะครับไป โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็เข้ามาในแอป TikTok แล้วผมก็จะเปิดตรงนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะก่อนที่เราจะไปดูคลิปนะครับผมก็ฝากช่องทาง TikTok ของผมด้วยนะครับก็จะเป็นนี้เลยนะครับ Motoplaza นะครับเดี๋ยวเราลองไล่ดูคลิปดีกว่ามาสักคลิปสองคลิปอะไรอย่างนี้ เห็นเธอบอกชอบคนที่จิตใจไม่ได้ชอบที่หน้าตา จริงเหรอ คบกูดิ คบกูเลย ไม่ได้ชอบคนที่หน้าตาไม่ใช่เหรอ ก็จริงอ่ะเออนี่ทุกคนอันนี้คนดูล้านล้านล้านขอบคุณทุกคนมากนะที่จำกันได้ด้วยใน TikTok นี่ผมถ่ายกับสมายด้วยทุกคน
อยากต่อยหน้าคนที่อยู่ในใจเธอวะ อ๋อ ทำไมเป็นเรานะอ้าว ไม่ได้ใจจริงๆเลย อยากต่อยหน้า
อยากต่อยคนที่อยู่ในใจเธอว่ะ เอ้าโหมาเป็นแก๊งวิ่ง
อันนี้ก็ถ่ายกับเพื่อนทุกคนคลิปนี้ก็คนดูล้านสามทุกคนเยอะมากนะฮะอันนี้เป็นคลิปที่ผมแบบถ่ายกับสแตมอ่ะคนดูในอ่า YouTube หลักแสนนะฮะแต่ว่าลงใน TikTok คนดูสองล้านกว่านะทุกคนเป็นไปได้ยังไงเออทุกคนมีคลิปหนึ่งคลิปนี้ไม่รู้ทุกคนเคยเห็นหรือเปล่านะอันเนี้ย
ขี่กั้น
คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมถ่ายเองกับทุกคนนะหลายคนน่าจะเห็นเพราะคลิปนี้คนดูสิบห้าล้านวิวเลยนะโอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราเข้าไปดูอ่า TikTok ของสมายกันดีกว่านะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะไล่ดูไปทีละคลิปเลยใครติดอยากติดตามสมายก็ติดตามสมายที่ TikTok ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันบอกก่อนว่าผมยังไม่ได้ดูเกือบทุกคลิปนะทุกคนเออเป็นบางคลิปที่ผมดูก็ผ่านๆแต่ว่าวันนี้จะมาดูแล้วกันว่า จะเป็นยังไงนะครับโอเคไป
ว้าว
เกินไปอ่ะ ที่อยู่กับกูไม่เห็นเต้นอย่างนี้เลยเนาะ เห็นไหมแบบเวลาอยู่กับผมสมัยไม่เห็นเต้นอย่างนี้เลยอ่ะอ่ะดูคลิปต่อไปดีกว่า งั้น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  สมัยก็แอบแซบอยู่นะเอาดีๆเอ้ยแต่เพื่อนสมัยคนนี้ก็น่ารักนะอ่ะต่อไปต่อไปต่อไป
อย่าแซวผมน่ารักหนู
จะดูใครดีวะ
ไม่น่ารักเหรอคะ ไม่ถูกใจเหรอ
โอเคดูสมายคนเดียวพอดูอ่ะดูต่อดูต่อคลิปต่อไป มีอีกแล้ว น่ารัก ทำไมน่ารักจังอะสมาย อุ้ยคนนี้มาอีกแล้วเหรอ เขาเป็นแฟนกันปะวะดูคลิปต่อไปดีกว่า
อยากไปก็เชิญแต่ถ้าจะ return กรุณารับบัตรคิว
จับได้ว่าตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ปวดเยี่ยวมากแล้วไม่มีอารมณ์ถ่ายแต่สมายจะถ่าย อ่ะต่อไป อุ้ยคนนี้อีกแล้วอ่ะ อุ้ย หอมแก้มกูด้วย อุ้ยจุ๊บปากด้วย มึงว่าคนนี้เป็นแฟนกับสมายปะน่ารักปะ
ไม่น่าใช่
อุ้ยอะไร
เปล่า
คนไหนคนไหน เออดีนะเออโอเคไม่ได้ชี้สมายอ่ะต่อไปเนี่ยดูดูดิอันนี้เขาหอมแก้มกันด้วย
ชี้ทำไมเมื่อกี้ชี้ทำไม โอ้ มันก็ชวนสมายถ่ายอย่างนี้มั้งสิ
อุ้ยเห็นว่าจุ๊บปากถ้าเราทำกันมากกว่าโต
อืม
อ่ะต่อไป ต่อไปต่อไป
ไปคุยกับคนอื่นแล้วก็บอกเลิกเขา เห็นแก่ตัวมากๆเขาเนี่ยนะมีคนอื่นตั้งเยอะตั้งแยะ เขาไม่เคยขอเลิกตัวเองเลยสักครั้งเดียว ไม่เคยเลย
น่ารักอ่ะ
ขอบคุณนะ
เขาเป็นแฟนกับสมายเหรอคนเนี้ย
ไม่ใช่ก็นั่งอยู่นี่ไง
โอ๊ย ไปละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยพัดลมพัง
Open up the safe, bitches got a lot to say. To see in your face, that'll put you in your place.
อุ้ย น่ารัก
Seven letters on the plate, fuck you when I break. I got car. Open up the safe, bitches got.
น่ารัก
กับเราไหม โทรก็ไม่รับ แชทก็ไม่ตอบ
ชื่ออะไรเราอ่ะ
ชื่อ
ชื่อสวย
น่ารัก
ต่างกันหน้าลิฟต์เลยเนาะ
สวย
ชื่อจริงอะ
สวยสะดุ้ง อย่าแซวผมหน้าม้าหนู มันไม่
ใครอยู่ข้างหลังอะ
คะไม่ถูกใจหรอ
ไข่หน้า
ที่รักที่รักเขาขอมีกิ๊กได้ไหม
ได้มึงจะมีกี่คนก็ได้ ถ้ามึงคิดว่าการตายเป็นเรื่องของการพักผ่อน
อันนี้ถ่ายตอนไปส่งสมายทุกคนอ่ะต่อไป น่ารักว่ะมาถึงคู่เราอ่ะน่ารักจังเลยวะ น่ารัก
เอาเชิญมา
คนนี้เขาเป็นแฟนกับสมายปะ ดูดิ
ไม่น่าใช่ไม่ทำไม
ทำไมวะ
เขาเป็นแฟนกับกู อย่า
ไล่ออกนี่ดูดูดูคลิปนี้ดิ
ไม่เอา
ทำไมเขาจะทำกันได้เลยอ่ะ
พักก่อน
อุ้ยเดี๋ยวดิ เอาเพลงนี้
แรงไหมป่ะแรงไหมป่ะ กูอะอยากไปเต้นด้วยแต่พวกมึงอะ
เฮ้ยพี่เฟิร์นเขาก็เล่น TikTok เหมือนกันนะดาว TikTok
เปิดให้ดูดิ
นี่เขากดเองด้วยนะ
ไม่ได้กดมืออยู่ดิ
นี่ทุกคนก็ดูรู้แล้วว่าใครหล่อสุดอะ
เป็นไม่เป็น
เออคลิปเต้นเราสุดแล้ว
มึงอะเขาเนี่ยกูกูแอบอยู่อย่างนี้
ทำไมกูต้องมานั่งดูผู้ชายเต้นเนี่ย
เฮ้ยต้อง
นี่ก็ปกติก็เต้นเป็นนะครับ โยกซ้าย
แล้วมันเก็บขยะอะไรตอนเนี้ย
ซ้ายด้านนี้ขวา มีมีมีคนไหนแนะนำบ้างแบบว่า TikTok แบบเด็ดๆอ่ะ
มี
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดคลิปนี้ให้ดูคลิปหนึ่งทุกคนคลิปในตำนานอีกคลิปหนึ่งของผมเหมือนกันนะครับคลิปนี้นะคนดูสองล้านแล้วครับ
พี่ ที่บอกว่าหนูเป็นผู้หญิงคนแรกของพี่อะจริงไหม
จริง
จริงๆอะ
จริง
ว่าที่เหลือเป็นผู้ชาย
ผู้ชายทั้งนั้นเลยอีดอกถามอยู่ได้
เหมือนเหมือนจริงปะ
ก็คือเป็นอยู่แล้วประกาศไว้เป็นอยู่แล้ว
โอเค ประมาณนี้ฮะเอ้ยไหนไหนมีคนไหนแบบมึงคิดว่าแบบเป็นตัวท็อปป่ะใน TikTok คนไหน เมื่อกี้เฟิร์สเปิดให้ดูคนเนี้ยคนนี้ชื่อน้องมุกน้องมุกใช่ปะ คนเนี้ยผม เอฟ ซี นะครับถ้าดูอยู่ผมก็ เอฟ ซี จริงๆครับผม เอฟ ซี มากผมกด ผมกดติดตามไปด้วยครับ
อุ้ยละลายนะดิ
น่ารักจริงคนเนี้ย นี่ไงเห็นไหมกดถูกเออวันนี้เห็นว่าเนี่ยผมกดถูกใจอยู่
แม่มาส่งเหรอ
คนนี้น่ารักมากน่ารักจริงคนเนี้ย
แม่เหรอ
ดูดิ อายุยังไม่ถึงยี่สิบเลย สิบเจ็ดสิบแปดป่ะรักมาก
二人映れば Stay with me.
ดูดิ อุ้ยคลิปนี้เรามาดูสมายไม่ใช่หรอ ดูสมายต่อดูสมาย
แวะแวะก่อนแวะแวะ
เดี๋ยวคุณโดนอีกประมาณนี้แล้วกันทุกคนหวังว่าจะชอบกันนะสำหรับคลิปนี้เพราะว่าผมไม่อยากจะส่องเยอะครับเดี๋ยวแบบเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่มีอะไร
ก่อนจากไปก็ทิ้งคลิปเราเต้น TikTok วันนี้ให้ดูหนึ่งคลิป
เออยังไงก็อย่าไปลืมนะกดติดตามที่ TikTok ผมด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ ไอ จี พี เอส เอส อี ห้าศูนย์หนึ่งนะครับงั้นลาไปก่อนนะฮะสำหรับวันนี้ถ้าชอบคลิปนะฮะก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากให้สมาร์ทก็คอมเมนต์กันมาเยอะนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลากันไปด้วยคลิปเต้นของพวกเรากันดีกว่านะครับไป
One two three let's go วู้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 อ่ะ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 ชอบไปดิชอบไปดิชอบไปดิวู้วู้งั้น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 ละละแม่น